วันนี้สวัสดีครับทุกคนหลังจากห่างหายไปนานนะครับเชฟตะกระทะเกาหลีนะครับ ก็ มาพบกับทุกคนนะครับผมวันนี้เสนอแกงป่านะครับ แกงป่าหมูนะครับ วันนี้ครับตอนนี้ถึงขั้นตอนใกล้เสร็จแล้วนะครับ ดูครับ มีวัตถุดิบก็จะมีมะเขือ ใส่กะเพราไปก่อนครับวันนี้จบแล้วครับจบแล้วครับจบ process แล้ว มีถั่วฝักยาวมีหมูครับแล้วก็มี เห็ดฟาง น่ากินไหม สุดยอดนะครับ ทำเองกินเองนักเลงพอนะครับ
นั่นน่ะน้ำปลาคีโตนะ
อีกหนึ่งขั้นตอนนะครับที่สำคัญครับนี่ต้องมีนี่ด้วยครับ
นี่เกลือนะคะ
พริกขี้หนู ผู้ช่วยครับผู้ช่วยมา ช่วยนะครับเดินหนีไปแล้วครับผู้ช่วย ช่วยกินอย่างเดียวนะครับ ครับพริกขี้หนู ใส่ไปขั้นตอนสุดท้ายครับโอ้โหเผ็ดร้อนแน่นอนครับไม่ต้องกลัว ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป เผ็ดร้อนแน่นอนครับ แกงป่าเผ็ดร้อนครับสไตล์เชฟกระทะเกาหลี ไม่ได้ครับและที่เดียวไม่ได้นี่ พริก ราดเข้าไปครับ ไปครับเรียบร้อย ใส่จานเรียบร้อยนะครับผมเตรียมพร้อมเสิร์ฟนะครับอย่างนี้ต้องเสิร์ฟกับ ไข่เจียวร้อนๆสัก 2-3 ฟองแล้วกันครับ นะครับตั้งกระทะ เรียบร้อยแล้วร้อนนะครับใส่น้ำมันเข้าไปตอนสองคือใส่ไข่เจียวไป2 ฟองเตรียมคนมันครับคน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  ตอนที่3คือใส่น้ำปลาเข้าไปนิดนึงนะครับ สัก3-4 หยด นี่เกเชฟครับนักบา อาหารคลีนของเราอย่างนี้ต้องใช้น้ำมันมะกอกนะครับ เพื่อดูแลสุขภาพให้ภรรยานะครับ บอกว่าขอน้ำมันมะกอกนะครับจัดไปครับ เทเข้าไปครับตอนที่4เรียบร้อยนะครับเทไข่เข้าไปแล้ว ร่อนมันครับร่อนมัน หมดแล้วนะครับร่อนอย่างเดียวครับร่อนให้มันฟูๆนะครับ เกลี่ยเข้าไปเกลี่ยเข้าไป อันนี้เปลี่ยนเป็นกระทะธรรมดาแล้วครับไม่ใช่กระทะเกาหลีนะครับกระทะจีนบ้านเราเนี่ยนะครับ ใช้กระทะจีนบ้านเราเนี่ย กลับข้างมาหน่อยกลับข้างมาหน่อย มาหน่อยครับน้ำมันน้อยครับมันจะมีความไหม้นิดนึงครับสีสวยนะไม่เรียกว่าไหม้สีมันสวย ร่อนมาหน่อย ร่อนมาหน่อย กลิ่นหอมแล้วกลิ่นหอมแล้วฟูแล้วครับ จากนั้นนะครับใส่จานเรียบร้อยนะครับพร้อมเสิร์ฟ เฮียตากระทะเกาหลีเช่นเดิมครับผมวันนี้ไข่เจียวปะทะกับ แกงป่า